คือ คือเราดูนะครับปรากฏการณ์อย่างที่ผมบอกว่านี่คือการการบ่ม
ครับ
นะครับถ้าสถานการณ์มันมาเร็วก็เหมือนกับการบ่มแก๊ส
แล้วถ้าสมมติว่า
ค่ะ
และก็จะเติบโตอย่างรวดเร็ว
วันนี้เนี่ย ไม่ผ่านต่อด้อมส้มจะทำยังไงต่อครับ
คือสถานการณ์ในการประชุมสภาเนี่ย
ครับ
ในการที่ตอบโต้กันไปมาและกระแทกกระทั้นกันเนี่ย
ครับ
มันจะเรียกคนตามลำดับ
อืม
เพราะว่าถ่ายทอดสด
อืม
นะครับหลังจากนั้นมันก็อยู่ที่เกมว่าหนึ่งก็คือว่าจะเลื่อนการโหวตไหมอย่างที่ผมพูดมาตอนต้น
ครับ
สองกรณีโหวตได้ครั้งเดียวนะครับและก็หลังจากนี้ไปจะเกิดปัญหาอะไร เพราะสถานการณ์ณขณะนี้กลางวันแจ้งแจ้งเนี่ยมันยังไม่มีโรคแทรกหรอก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับให้รอมพลบค่ำหน่อย
พบค่ำ
เพราะว่ากว่าจะได้โหวตผมไม่แน่ใจว่าห้าโมงจะได้โหวตหรือเปล่า
อา
ครับ
นะครับในประเด็นการโหวตเพราะดูลีลาการถกเถียงแล้วมันนี่คือซัดกันแหละเหมือนกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจกันแล้ว
ค่ะ
อืมครับ
อืม
นะครับแล้วก็โต้กันไปโต้กันมาโต้กันไปอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องกระแทกไปกระแทกมากระแทกมากระแทกไปอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องกระแทกกันกลับ
อืม
อืมครับ
อืม
ท้ายที่สุดนะครับมันหนีท้องถนนกันไปได้ยังไง
อืมเมื่อวานนี้เห็นมวลชนนะครับ
เออ
หลายจังหวัดคือเขาก็หน้าเฟซต่างๆ ประกาศเลย เตรียมพร้อม บางคนบอกว่าลุยเตรียมพร้อมเลย
อืม
มองว่าจากนี้มันจะรุนแรงมาก
คือผมมองปรากฏการณ์ที่น่าห่วงใยก็คือหมายความว่า
ครับ
เขาต้องการให้เกิดปรากฏการณ์เป็นม็อบธรรมชาติม็อบออร์แกนิกเนี่ย ที่ไร้การนำเนี่ย
อืม
ก็ขนาดพวกผมเนี่ยนะครับบริหารการจัดการการนำเนี่ยยังตายเป็นร้อยบาดเจ็บสอง
อืมครับ
ค่ะ
และทุกฝ่ายเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นคปทพันธมิตรกบสก็มีความตายบาดเจ็บเฉกเช่นเดียวกัน
อืม
แต่ว่าถ้าต่างคนต่างมาไร้แกนนำเนี่ยมันจะเหมือนบรรยากาศคืนวันที่สิบแปดพฤษภาสามห้าวันนั้นแหละเป็นวันที่ตายกันเป็นเบือ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นผมเองก็เห็นว่าวาดหวังกันว่า
ครับ
นะครับถ้าตัดสินใจจะสู้บนท้องถนน นะครับคนที่เอาเบื้องต้นก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่นอกสภาคุณก็มานำเสีย
ค่ะ
นะครับและบริหารการจัดการคืออย่าปล่อยให้นะครับมวลชนซึ่งเขาจะล้ำหน้ามากกว่านักการเมืองพรรคการเมืองเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เขาไปโดดๆโดยไร้การบริหารการจัดการการมาเองถ้าไม่ถูกการจัดการมันจะไปคนละทิศคนละทางและโรคแทรกได้ง่ายมากที่สุด
อืม
อืม
ผมไม่ต้องการให้บรรยากาศมันจบลงด้วยความตายกันอีกรอบ
อืมครับ
ค่ะ
นี่คือในฐานะที่เราเนี่ยคือต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยมาอย่างยาวนาน อันนี้คือฝากอยากฝากไว้
คือเห็น อยู่กันมาทุกสนามผมตั้งแต่ปีสามห้าปีห้าสาม
ครับ
ค่ะ
ครับ
คนตายจากเหตุการณ์ที่ผมร่วมมาเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองร้อยบาดเจ็บหลายพันแล้ว
อืม
นี่ค่ะ
สูญสิ้นอิสรภาพนับไม่ถ้วนพอขยับขาทางไหนมันเห็นกันอยู่
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการบอกว่าไม่มีแกนนำยิ่งมีความน่ากลัว
ค่ะ
และสถานการณ์เดิมพันมันจะแตกต่างไปไปปีหกสามที่เขาชุมนุมอะแต่ว่าตอนนั้นมันไม่มีเดิมพันแต่ครั้งนี้มันมีเดิมพันนายกรัฐมนตรีและมันถ้าไม่เป็นอย่างนั้นนะครับและมันถูกหักอกแรกไม่ได้เป็นหักอกสองย้ายขั้วสลับข้างอีก
ครับ ครับ
นะครับไอแรงกระแทกอันนี้มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
งั้น
นะครับตอนนี้ยังประเมินอะไรไม่ได้เพราะยังยังกระแทกไม่พอ
ครับ
อืม
แล้วตอนนี้ถ้าหากดูจากเรื่องของ
ค่ะ
กลุ่มผู้ชุมนุมต่างๆอายุน้อยลงน้อยลงแล้วนะฮะ
ครับ ฮะ
มองยังไงครับอาจารย์ฮะ
คือต้องเรียนกันอย่างนี้นะครับว่าการชุมนุมใดๆนะครับถ้ามันไม่มีการบริหารจัดการเนี่ยในแง่ของพลังในการที่จะ
ครับ
กดดันเพื่อให้เป็นไปตามข้อเรียกร้องเนี่ยพูดตรงๆมันก็คือน้อย
ครับ
นะครับแต่ในความน่ากังวลก็คือว่าพอมันไม่มีการบริหารจัดการเนี่ยนะครับมันก็มันก็คุมกันไม่ได้ สภาพมันก็จะคล้ายๆกับที่สามเหลี่ยมดินแดงนะครับเอาอย่างล่าสุดเนี่ยทะลุแก๊สทะลุอะไรเนี่ยนะครับมัน
ค่ะ อ้อ
อืม
สภาพมันจะเป็นแบบนั้นน่ะ
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็มันก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนก็คงคิดว่าเราก็คงไม่อยากเห็นน่ะ นะครับเพราะว่ามันก็จะต้องตามมาด้วยการบาดเจ็บบ้างอะไรบ้างเจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าเข้าไปปฏิบัติการใช่ไหมฮะบริหารจัดการสถานการณ์
อืมครับ
นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่เรานะครับก็คงจะช่วยกันดูนะครับก็คือว่าการทำงานกันในสภานะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งว่าคนที่เขาอยู่ในกระดานอำนาจเนี่ยเขามองข้ามการประชุมวันนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะให้จับตาดูนะครับเรามองข้ามช็อตไปสัปดาห์หน้าเลยนะครับก็คือว่าการทำงานของเรื่องที่กกตนะครับส่งไปให้ศาลแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วเรื่องที่ศาลเนี่ยได้รับเรื่องไว้พิจารณาแล้วนะครับสองเรื่องนี้นะครับก็อาจจะเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งนะครับที่อาจจะถูกนำมาใช้นะครับเพื่อการทำให้การข้ามขั้วของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ
ครับ
อธิบายได้เพิ่มมากขึ้น
อืม
อ๋อ
ทำนองว่า พยายามสุดความสามารถแล้วแต่
ครับ
อ๋อ
กฎหมาย มันไปไม่ได้ก็คือท่านไปแพ้ในแง่ข้อกฎหมายหรืออะไรก็ตาม
อืม
นะครับอันนี้มันก็อาจจะเป็นเครื่องมืออีกชุดหนึ่งนะครับ
อืมครับ
อืมเนี่ยค่ะ
ก็ดูเหมือนกันการอภิปรายของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
มีความรู้สึกว่าเขาจริงใจไหม
เอ
<laughs>
มีความรู้สึกได้ป่ะเพราะว่านี่นะครับการเน้นว่าณขนาดนี้ก็
อ
อ่า
รู้ว่า ขนาดนี้กับขนาดต่อไปมันเป็นคนละอย่างกัน
อืมครับ
อืม
เพราะว่าถ้าคุณพิธาเนี่ยนะครับแม้ว่าไม่มีเหตุก็ไม่ผ่านด่านสามเจ็ดหกพอมีเหตุอีกสถานการณ์หนึ่งเลย
อืมครับ
อืม
เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยผมถึงได้บอกว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันอาจจะเป็นอีก เขาเรียกว่าอีกหมุดหมายหนึ่งซึ่งเอามาช่วยนะครับไม่ว่าจะออกในมุมไหนนะครับออกในมุมร้ายแล้วกันถ้าออกมาในมุมร้ายเนี่ยนะครับไม่เป็นบวกต่อคุณพิธากับพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยก็อาจจะเขาเรียกอะไรนะฮะจะข้ามขั้วก็อาจจะมีเหตุผลอธิบายเพิ่มขึ้นอีกหน่อย
ครับ
นะครับว่าเอาก็ช่วยกันจนสุดแล้วนะครับแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องกระบวนการในทางกฎหมายนะครับเพราะนั้นสัปดาห์หน้าน่าจับตามอง
ครับ